ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อน้ำใสทรงกิจ อยู่ในซอยเล็กๆ ตรงกันข้ามกันกับห้าง Big C สาขาสำโรงสอง สังเกตง่ายๆนะคะ ปากซอยจะมีร้านหูฉลามปู่เจ้าค่ะ ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อแบบโบราณนะคะ เขาทำลูกชิ้นได้อร่อยมากเลยค่ะ ทั้งกรอบทั้งเด้ง แล้วก็รสชาติดีดีค่ะ เราก็สั่งลูกชิ้นมาเพิ่มนะคะ แล้วก็ปรุงน้ำจิ้ม เพื่อที่จะจิ้มกับลูกชิ้น อร่อยสุดยอดไปเลยค่ะ ราคาก็ยุติธรรม เป็นร้านเก่าแก่โบราณ แถวแถวสำโรงค่ะ